สวัสดีครับผมทุกคนก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแกะกล่องรีวิวเจ้าโน้ตบุ๊ก gaming ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะฮะอ่านี่เป็นตัวนี้เลย เป็น Acer Nitro ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุด อ่าอันนี้จะเป็นรหัส เอ เอ็น ห้าหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สามหนึ่งสาม นะครับผม ก็มาพร้อม ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอช นะครับผม บนการ์ดจอ RTX 3060 อ่านี่เป็นการ์ดจอขวัญใจของนักขุดบิตคอยน์เลยนะฮะ แล้วก็มากับ RAM สิบหก กิกนะฮะ โดยค่าตัวของเจ้าตัวเนี้ยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็อยู่ใน range สามหมื่น กลางๆ กับสเปคก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูดีไซน์ของกล่องเลยนะฮะ อ่า ก็จะเห็นเด่นชัดเลยอันดับแรกก็คือเป็น Nitro ห้า นะครับผม อ่า ข้างล่างก็จะเป็น Acer ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับผม อ่า ตอนนี้ก็มีหุ่นยนต์หรือว่าอาจจะเป็น robot ก็ได้นะครับผม สวยงามมากครับ ข้างๆกล่องก็จะเป็นบอกสเปคคร่าวๆนะครับผม อันนี้เป็นกล่องใหม่เลยนะฮะ ผมยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับผม โอเค อืม อืม อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้ก็เป็นสายอะแดปเตอร์นะครับผม อ่า อันนี้ได้สายอะแดปเตอร์มาหนึ่งอัน แล้วก็มีน็อตสำหรับ อืม อันนี้ไว้อัปเกรดนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอัปเกรดเหมือนกันนะครับผม อัปเกรดสาย โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่า อะแดปเตอร์ของ Delta หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับผม อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของเจ้าโน้ตบุ๊กเลยนะครับ โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม เดี๋ยวอะไรที่เราไม่ใช้เดี๋ยวเอาลงไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับผม อืมอันนี้ก็ ใส่โฟมกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะฮะ ว้าวอืม อืมเป็นไงครับทุกคน สวยมากครับผม จากที่ถือดูนะฮะก็ น้ำหนักก็ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะฮะ โอเค ปึ๊บ อืม ดีไซน์ภายนอกนะครับผมก็อารมณ์คล้ายๆกับแบบพวกโรบง robot เลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้างหลัง ข้างหลังนี้ก็จะมีช่องลม ดูดลมเข้าสองช่องนะฮะ แล้วก็มีบานพับสองฝั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นช่องลมอีกสองฝั่ง อันนี้เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับผม อันนี้มี ลายพาดสีแดงรู้สึกว่าดุดันมากครับผม เหมือนยานอวกาศเลย ตรงนี้มีเขียนว่าไนโตรด้วยนะฮะ โอเคครับผมมาดูในส่วนของหน้าจอนะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะได้ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับผมอ่าแล้วก็ปุ่มคีย์บอร์ดได้แบบ อาร์ จี บี นะครับผม เป็นไฟ อาร์ จี บี มาเลยส่วนสติกเกอร์ก็มีบอกว่าเป็นของ Ryzen แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ อันนี้ก็บอกพวกสเปคคร่าวๆนะครับผม ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน ก็หน้าจอกางได้เกือบ เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะฮะ ตัวนี้ก็มีกล้องเว็บแคมมาให้นะครับผม แล้วก็มีไมโครโฟน อยู่บริเวณนี้นะครับ มาดูในส่วนของ อ่าพอร์ตนะฮะ ทางด้านขวาจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่อง ช่องลมหนึ่งช่อง ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C อย่างละหนึ่งช่องนะครับผม ส่วนด้านซ้ายนะครับผมจะมีช่องลมหนึ่งช่อง ช่องเสียบสายแลนหนึ่งช่อง แล้วก็ ยู เอส บี Type A สองช่อง แล้วก็ช่องเสียบ Audio นะครับผม สามจุดห้า แบบ Dual หนึ่งช่องนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นสเปค แล้วก็การพรีวิวเจ้า Nitro ห้า อ่าตัวใหม่นี้คร่าวๆนะครับผม ซึ่งยังจะไม่ได้ทดสอบอะไรมากนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าได้ลองทดสอบเล่นเกมหรือว่าลองทำงานตัดต่ออะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ